เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีวันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้อง Royal Jubilee Ballroom อาคาร Challenger ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ภาคีเครือข่าย และองค์กรสมาชิกร่วมกันจัดขึ้นภายใต้แนวคิด สืบสานพระราชปณิธานด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีสู่การพัฒนาสตรีที่ยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเจริญพระชนมพรรษา สี่สิบห้า พรรษา วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบแปด พรรษา รวมทั้งเพื่อตระหนักถึงพลังของสตรีไทย ซึ่งมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมไทยในทุกมิติ ทั้งยังเป็นพลังสำคัญในการธำรงรักษาความมั่นคงของครอบครัว โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ และพระราชทานเกียรติบัตรแก่สตรีไทยดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทรงรับเทียนชนวนและเทียนจุด และทรงจุดเทียนชนวนจากโคมไฟฟ้า ที่เจ้าพนักงานพระราชทานพระราชพิธีถือถวาย แล้วทรงจุดเทียนเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้มีพระราชดำรัส
สภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้รายงานว่าการจัดงานในวันวันสตรีไทยในปีนี้มีวัตถุประสงค์สำคัญประการหนึ่งคือ เพื่อสืบสานพระราชปณิธานด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีสู่การพัฒนาสตรีที่ยั่งยืน เพื่อเป็นพลังในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติสืบไปนั้น นับว่าน่าชื่นชมอย่างยิ่ง ทั้งนี้เพราะในปัจจุบันสังคมไทยและสังคมโลกมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีต่างๆมีบทบาทสำคัญและจำเป็นต่อวิถีการดำเนินชีวิตของทุกคนมากขึ้น ทั้งยังมีการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆเพื่อประโยชน์ในการประกอบอาชีพการงานและการดำรงชีวิตประจำวันตลอดเวลา นวัตกรรมและเทคโนโลยีเหล่านั้น สามารถนำมาเป็นเครื่องมือช่วยสตรีไทยในการพัฒนาตนเอง พัฒนางานที่ทำตลอดจนพัฒนาครอบครัว สังคมและชาติบ้านเมืองต่อไปได้ ดังนั้น หากทุกคนทุกฝ่ายที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาสตรี จะได้ร่วมกันพิจารณาแสวงหาแนวทางที่ถูกต้อง ในการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ ให้บรรลุผลเป็นประโยชน์ ตลอดจนเสริมสร้างโอกาสและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เพื่อให้สตรีไทยทุกคน ทุกสาขาอาชีพได้เข้าถึง เข้าใจ นวัตกรรมและเทคโนโลยีเหล่านั้น สามารถเลือกสรรมาใช้ให้บังเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตนเองและส่วนรวม หรือแม้กระทั่งสามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็จะเป็นทางหนึ่งที่จะสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการพัฒนาสตรีอย่างยั่งยืนได้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่างานวันสตรีไทยในปีนี้จะเป็นก้าวย่างที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งของการพัฒนาสตรีไทย ดังที่ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติบำเพ็ญมาด้วยดีโดยตลอด อันจะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนแท้จริง